สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็อยู่กับแม่บัวน้องจ๊อบแม่เวียงนะครับ ซึ่งวันนี้แมงกะบี้ก็ได้ไปซื้อเค้กนะครับ ชิ้นเล็กๆมานะครับ ไม่ใหญ่นะนะครับ แล้วก็ซื้อเทียนมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องจ๊อบเนี่ย อธิษฐานขอพรวันเกิดนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดน้องจ๊อบนะครับ สิบห้า มีนาคมนะครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับก็น้องจ๊อบก็มาแล้วนะครับผมอ่ะแม่บัวแม่เวียงช่วยกันแกะเร็วแกะปักเทียนกันเร็วนะครับ
สวัสดีครับ
อ่านะครับแม่บัวมันเป็นเป็นอ่านั่นเค้กไอตัวเลขตัวเลขนะครับสามสิบเอ็ดนะครับทุกคนนะเออ
กระจุมกระจิมน่ารัก
เล็กๆน้อยๆครับทุกคน
พอเป็นพิธี
อ่าพอเป็นพิธีนะครับ
ขายกาแฟไม่ได้เลยไม่ได้จัดงานใหญ่ค่ะ
เออ
ไม่ได้ขายกาแฟมา
อ่ะแม่เวียง
อาทิตย์แล้ว
ค่อยๆหน่อยเนาะพอดี
บัวช่วยหน่อยทำยังไง
มันมันแค่ครอบไว้ครับ
แค่ครอบไว้แล้ว
ใช่ครับมันครอบไว้ครับ แม่แม่ดีๆนะครับแม่แม่ <laughs> เค้กของน้องน้องอ่าน้องจ๊อบนะครับอ่านี่
แอนแอน
แอนแอนแอนนะครับผม
ไม่ออกไม่ออกเล็ก
ออกออกได้ไหม
มันตัดได้เลยไม่ออก
ใช่ต้องออกต้องออก เนื่องจากอากาศร้อนครับ เอฟ ซี เพราะว่าอ่าผมลืมดูเหมือนกันมันเกือบละลายหมดนะฮะ
ทางฝั่งไหน
สามหนึ่งเรียงเลยครับจะเราจะดูฝั่งไหนล่ะ
สามแล้วก็หนึ่ง
อ่าสามมันก็ต้องอยู่ซ้ายโอเคสามอยู่ซ้ายนะทุกคนนะนี่นะครับ
นี่บ่ะ
ใช่ครับสามหนึ่งอยู่ซ้ายครับผม
สามหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดค่ะ
อ่าจากนั้นก็ต้องปิดพัดลมนะ ไม่งั้นจุดเทียนไม่ได้เออ
ไฟชายอยู่ไหน
ไฟแช็กอยู่ไหนไฟแช็กอยู่ไหน
อยู่
เออนะครับผม
มีไหมไม่รู้
อืม
มีเดี๋ยวไปหามา
นั่นไม่ใช่
เมื่อกี้อยู่ข้างนอกไปลง
อ๋อ
ไปลง
ไฟฉาย
ไปสุนตัว
ครับ
อวยพรปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุอยู่ยาว
อ่า
ใช่เลยเขาบอก
จุดจุดเทียนแล้วนะครับทุกคน
ไฟฉาย
อ่าน้องน้องจ๊อบจุดเทียนวันเกิดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราปิดพัดลมชั่วคราวก่อนนะครับ
ว่าเราจะจัดอยู่กลางทุ่ง
ตอนนี้เราจะร้อง
เนาะ
ใช่ไหมนี่
แน่นอน
เราจะ hap เราจะ happy birthday ใหม่ใช่ไหมเพราะว่า
อ่าแม่แม่บัวเป็นแม่บัวเป็นคนถือถือเค้กให้หน่อยครับ
ก็เลยจะต้องเป่าเทียน
อ่าคู่รัก
วันนี้เราเราเรา
แล้วก็แม่แม่เวียงก็จะเป็นคนเอ่อร้อง Happy Birthday พร้อมกับแม่บัว
อีกรอบอีกรอบค่ะ
เอาเอาสามรอบนะสามรอบ Happy Birthday
ค่ะนะ
มาหนึ่งสองสาม
ขอให้น้องจ๊อบด้วย
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อีกรอบอีกรอบอีกสองอีกสอง to you Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
to you.
Happy
อีกรอบหนึ่ง
to you.
Happy birthday to you.
Happy
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เปล่า
อ่ะอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานครับ ขอครับ
ขอให้ปีนี้
อืม
น้องจ๊อบครบอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ครับ
ขอให้อยู่สุขภาพแข็งแรง ขอให้อายุอยู่ยาว ไม่เจ็บไม่ป่วย
อืม
ขอให้แค่นี้ก็พอครับ
อ่า
ทุกครั้งครับ
สุขภาพดี
แม่แม่บัวอวยพรให้น้องจ๊อบในวันเกิดหน่อยครับ
อืม
อวยพรให้น้องจ๊อบหน่อยเร็ว คุณแม่
วันนี้น้องจ๊อบอายุครบ สามสิบเอ็ด ปี ขอให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ไม่อายากจนอีกต่อไป ขอให้มีความสุขความเจริญต่อไปในภายภาคหน้า ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวย จ้า
ครับผม
อือหือหวาน อ่ะ ในฐานะแม่อีกคนหนึ่งแม่เวียงอวยพรให้น้องจ๊อบหน่อยครับ
วันนี้แม่เวียงก็ขออวยพรให้น้องจ๊อบนะ วันนี้นะอาคุไออาคุเออ
อายุ อายุ
จะพูดตามน้องจ๊อบล้อเลียนดีนะ อายุ
อ่า
ครบ สามสิบเอ็ด ปีเต็ม วันนี้แม่เวียงก็ขอให้น้องจ๊อบสุขภาพแข็งแรง ให้รักกันกับแม่บัวอยู่กันไปนานๆ ขอให้ขายกาแฟดีๆ นะ
อืม
จะได้มีความสุข ถ้าคนเราถ้ามีเงินก็มีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรง ทั้งสองคนค่ะ ทั้งน้องจ๊อบทั้งแม่บัว
เย้
อ้าว
เอาแล้วครับ และถึงวินาทีสำคัญนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาตัวเลขออกก่อนเนาะนะครับผม อ่า แม่บัวกับน้องจ๊อบจะช่วยกันตัดเค้กนะครับ เอ๊ะ มองดูแล้วเหมือนงานแต่งงานนะเนี่ย
งั้นงั้น
ตัด
อืมอืม
ตัดสี
สี่ข้างปะ
แล้วแล้วนะครับ
นี่แล้วก็นี่เป็น
คู่บ่าวสาวนะครับ แม่บัวน้องจ๊อบก็ได้ตัดเค้กในงานวันเกิดน้องจ๊อบแล้วนะครับ
บัวให้
แม่เวียงเป็นพยานรักนะครับผมแล้วก็ผู้จัดนะครับ เออ เรียบร้อยนะครับ อ่าสี่แฉกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะห่อด้วยทิชชู่นะครับ นี่เขาดูแม่เวียงนะ นี่คือตัวอย่างนะครับ แม่เวียงเป็นแม่ค้าจะรู้เรื่องนะครับอ่าน้องจ๊อบก็ดูแม่เวียงไว้นะครับเอา เอฟ ซี มากินเค้กวันเกิดด้วยกันเร็วอาจจะเป็นเล็กๆนะนะ
อืม
เล็กๆน้อยๆแต่ก็มีความสำคัญมากๆอืม
กินไม่หมดกินไม่หมด ค่ะ
งั้น
นะครับ นี่
กินหนึ่ง
เฮ้
กินหนึ่ง
เป็นพิธีเป็นพิธี
ทับทับ
อ่านะครับ
เอาให้
อ่าหนึ่งชิ้น
แล้วก็ให้แม่เวียงเออ
อ่า เอฟ ซี ครับจริงๆ หน้าตามันสวยกว่านี้ครับ มันโดนความร้อนครับ ผมก็ลืม ไอเราก็ลืมนะครับผู้จัดก็ลืมอากาศมันร้อนนะครับ
มันโดนมันโดนมันโดนแดด
โดนแดดครับ
จ้าขอบใจนะลูกนะขอให้ มีความสุข
อืม
มาก
ให้ผู้จัด
อ้าว ผู้จัด
ๆขอ
หน่อย
ผู้จัด
ขอให้ถูกหวยนะพรุ่งนี้น
โอ้
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ะ
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าลืมป้อนกันนะช็อตเด็ดนะครับเอาพอแล้วครับผู้จัดทีเดียวพอครับผม
ให้แมงกะบี้
อ่า
ครับ
อ่า ต่อไปครับ อ่า มีมีช้อนไหม มีช้อนไหมครับ
ช้อนเหรอ ช้อนไม่มี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่เวียงแม่เวียงขอขอช้อนหน่อย
ขอช้อนมา
เออ
ป้อน
อ่า เดี๋ยวให้คู่บ่าวสาวนะครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอรัด
อ่ะมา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 
อันหนึ่ง
อ่ะโอเค มาแล้วมาแล้ว
ให้ ให้ผู้บ่าวป้อน
เอาละครับ คู่บ่าวสาวนะครับ งานวันเกิดของน้องจ๊อบนะครับอ้าม มีหัวเราะมีหัวเราะ
อืม
ชอบใจชอบใจ แม่บัวอร่อยไหมหวานไหม
อร่อยมาก
อย่าขุดถึงกระดาษหมดสิ
<laughs> มีแซวกันนะฮะ คู่นี้เขาน่ารัก
ดี
อย่ากินกระดาษนะ
จริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
หวาน
อืม
ได้ขนาด
เกินไป
อ่ะ เร็วๆอึ๊บ
อย่ากินกระดาษนะ
ขอบคุณจ้า
ว้าว
ธรรมดาแม่เวียงไม่กินเค้กนะวันเกิดใครแม่เวียงก็ไม่กินแต่ของน้องเจ้าแม่เวียงจะกิน
เอา อ่ะแม่เวียงกินเร็ว เอ๊ เอ
หอม
พอไปจะนัดไว้แล้วนะถูกแน่เลย
๊นะครับ
หอมสตรอเบอรี่มากเลย
โอเค หอมสตรอเบอรี่นะครับ ขอให้ความรักมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อวยพรจากผู้จัดนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you
อันนี้ให้น้องรัด
อืม อ่ะ สัมภาษณ์ความรู้สึกของแม่บัวกับน้องจ๊อบหน่อยวันนี้ แม่เวียงด้วยนะครับ
อืม
นะฮะ วันนี้เป็นงานคล้ายวันเกิดเล็กๆน้อยๆ
เออต้องเอาเอา เอารสนี้เนาะเอาร้านเอาอร่อย
นะครับ อ่า ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
ธรรมดาพี่จะไม่กินเค้กนะนี่อันนี้เค้กนี่อร่อย
มาเบิดเลยบ่
มีไหมมีไหม
หมดแล้วบอกเดี๋ยวไปเอามาใส่ให้
อ่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่เวียงสักครู่หนึ่งนะครับผม
อ่า
เฮ้ยน้ำแข็งละลายเร็วนะแม่บัวซื้อมากี่บาทนะห้าบาทหรือสิบบาท
ห้าบาท
ห้าบาทมันอ๋อน่าน่าจะน้อย
มันร้อน มันร้อนแล้วเราก็กินเยอะเราก็
ใช่อันนี้เราจำได้ว่าเราซื้อระหว่างทาง
จ้า
ซื้อระหว่างทางเนาะเราจอดรถซื้อก่อนที่ถึงนาว่าอีก
อืม
อันนั้นขณะอยู่ในโทนนะมัดคนไว้อยู่
อ๋อ
มันร้อนมากไงพอดีเราก็กิน
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจมันร้อนนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวรอแม่เวียงนะครับ เอาน้ำเย็นมานะทุกคนนะพอดีน้องจ๊อบหิวน้ำเย็นนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องจ๊อบ ช่วงต่อไปคลิปหน้าจะเป็นการปล่อยปลา
ครับ
นะครับผม
ก็ว่าปลาบ้าน
ถูกลอตเตอรี่จะได้แต่งงาน
เฮ
น้ำกินอยู่หลังเจ้าป่ะนะ
้ นะ
ไหนน่ะ
นั่นน่ะ
ครับ
ทางน้ำกินน่ะนะ
โอ้แม่เวียง
เอาไม่มีก็มีน้ำแข็งเลย
ไปเอามาจากไหนน้ำแข็งเยอะแยะ
เอาซื้อไว้ประจำ
ไอ้ ผมก็คิดว่าไปเอาน้ำเย็นมา <laughs> ไปเอาน้ำแข็งมา โอ้ตกใจเลย โอ้
น้ำเย็นมันยังไม่เย็นมันไม่สะใจน้องเจ้าตักน้ำมาใส่นั่นน่ะเปิดเปิดไอ้นั่นขึ้นนั่นน่ะ
อ๋อโอเค น้ำอยู่ในถังโอเค โอเค
นั่นแหละน้ำกิน
อืมเนี่ยน้ำกินนะครับ
น้ำไว้ทำกับข้าวน้ำน้ำถังนั่นแหละ
อืม อ้าวโอเคโอเค
ซื้อน้ำถังมา
อุ้ยไม่โนด้วย
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หนู
ฮะอะไร
<laughs> อำแม่เวียงอีก
แม้แต่มดยังไม่ให้ขึ้นนะนั่นน่ะเอาชอล์ก่กันไว้หมดเลย
<laughs> นี แม้แต่มดยังไม่ให้ขึ้นไปอำแม่เวียงเฉย
ไม่ใช่หนูหนูมันอยู่
เออ
ชอล์กขีดกันมดนั่นน่ะ
อ่า
อืม
ไม่ให้มดขึ้น
เป็ดไปอย่างดีเลย
อ่ะแม่แม่เวียงเอาน้ำแข็งไปเก็บแล้วจะได้มานั่งอยู่ในเฟรมนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ
Thank you
อืม
เสียงกูได้อะไรเนี่ย
น้องเขาเรียกว่านะ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับ มาถามความรู้สึกก่อนนะครับ น้องจ๊อบวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนเช้าไปทำอะไรมาบ้างครับ วันเกิดของเรา
ตอนเช้าเนี่ยไปวัดไปทำบุญ
ครับ อืม
พอลงจากวัด มาหาพี่ก็เลย
มาบ้านแม่เวียง
มาบ้านแม่เวียงครับ
อืม
มาศาลเจ้าปู่ก่อน
เพราะว่า ที่
โอ้
ที่บ้านเรามีสองคนเอง
อ๋อ สองคนเอง
ก็เลยอยาก
สองคน
นะครับ
จะมาคนเยอะ
เองเออ
อ่า นะครับ แม่บัวเป็นไงครับ วันนี้วันเกิดของแฟนสุดที่รักของเราเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึก
ความรู้สึกก็คือมีความสุขใจ
นะครับ อืมอืม ครับ
มีความสุขใจตรงที่ว่าได้ไปทำบุญที่วัด
ครับผม
แล้วก็มาไหว้ศาลเจ้าปู่มาขอพร แล้วก็มาหาแม่เวียง
อืม ครับ
จะมาปล่อยปลาที่บ้านแม่เวียงค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคู่รัก แล้วก็มาหากัน
ครับ
มาเยี่ยมเยือน่กัน
ใช นะครับ
มากินข้าวด้วยกัน
ใช่แล้ว เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
มาเจอกันก็มีความสุข
ครับผม
มาเปิดหูเปิดตา
ๆ
อืม
ค่ะ แล้วก็อยากให้น้องจ๊อบเขาสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ไม่ป่วยไม่ไข้อยู่ดีมีสุข
นี่ เป็นพรจากแม่นะครับ อืม
อยู่ดีมีสุข ขอให้พบแต่ความโชคดี ความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
โดยเฉพาะพรุ่งนี้ให้ถูกหวย
เอาละครับ
ครับ
แม่เวียงอวยพรให้แล้วนะครับ
ให้ถูกหวยรางวัลที่
สั้นๆง่ายๆเนาะแม่เวียง
ถูกหวยเด้
หนึ่ง จะได้มา
เนาะ
อพรุ่งนี้เด้ออ่า
จัดงานแต่งค่ะ
อื
น้องจ๊อบ
จะได้
ม
มีความฝันว่าอยากแต่งงานในครั้งหนึ่งใน
จะจ้างหมอลำคณะใหญ่ๆใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
เสียงอีสานใช่ไหม
ในครั้งหนึ่งในชีวิตอยากมีงานแต่งงาน น้องจ๊อบนะความฝัน
เอา นะครับ ก็วันนี้เป็นงานวันเกิดน้องจ๊อบนะครับ
ค่ะ
แมงกะบี้ผู้จัดก็เอ่ออาจจะมีเล็กๆน้อยๆให้ เพราะว่าก็ตามงบประมาณเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีงบสักหน่อยก็จะเป็นเค้กปอนด์ก้อนใหญ่ แต่ว่าอันนี้คือเอ่อตามสภาพ
ค่ะ
ตามคนตาม
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะจัดย้อนหลังให้ตอนที่ใส่ชุดไทยนะ
อย่างนี้แหละดีแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวจัดชุดไทยเต็มที่เลย
พอดีกินเลย
เพราะชุดไทยน้องจ๊อบกับแม่บัวเนี่ย ต้องได้ใส่นะครับ
ค่ะ
อ่า ใครรอดูละครย้อนยุคนะครับ รอดูชมได้เลย อ๋อเจ้า
<laughs>
<laughs> เออ
อัน
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็งานวันเกิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อวยพรให้มีความสุขกันมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ